One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้โตโต้มายืนอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะให้ชมกันนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลนะคะ เป็นอาคารเก่าสวยงามเหมือนกันค่ะ วันนี้โตโต้พาพ่อใหญ่มาหาหมอตานะคะ วันนี้มีนัดผ่าตัดตานะคะ หรือว่ายิงเลเซอร์ก็ไม่รู้โตโต้ไม่รู้ความแน่ชัดเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วค่ะ โรงพยาบาลก็สวยงามใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันนะคะ เมืองนี้ห่างจากเมืองโตโต้ประมาณเกือบ 20 กิโลเมตรได้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในโรงพยาบาลนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่แหละค่ะ แต่ถ้าเห็นเจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายตรงเจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปประตูนี้นิดนึงนะคะ ตอนนี้โตโต้ก็เข้ามาในโรงพยาบาลแล้วนะคะให้ชมด้านในกันนิดหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคนค่ะ เข้าไปส่งพ่อใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะออกไปหาเดินนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่ง8 โมงกว่าๆเอง8 โมงเช้าเขาบอกว่า กว่าจะเสร็จก็ราวๆ9 โมงครึ่งนะคะทุกคนค่ะโตโต้ขี้เกียจนั่งรอแต่ในโรงพยาบาลเดี๋ยวจะออกไปหาเดินหาเลาะหน่อยนึงนะคะ หนาวมากค่ะเช้านี้8 องศาเองนะคะทุกคนค่ะ ใส่เสื้อทั้ง2-3ตัวทั้งเสื้อพ่อใหญ่ฝากไว้ก็ใส่ไปอีกนะคะทุกคน ด้านหน้าโรงพยาบาลก็สวยงามนะคะ ดูอาคารสิคะ อาคารสวยงามเชียว สวยงามขนาดไหนคนก็ไม่อยากจะเข้าหรอกนะคะโรงพยาบาลนะคะ ไหนๆก็ให้ชมบ้านเรือนถนนหนทางหน่อยนึงแล้วกันนะคะแถวๆไม่ไกลจากโรงพยาบาลมากนะคะ ทุกคนค่ะ แต่อากาศนี่สิโอ้ยเช้านี้หนาวมากนะคะ เจ้าของก็แหงบ่ใครสำบายเด้อพ่อใหญ่ก็แหง ต้องมานำกันนะคะต้องมีผู้หนึ่งมาเบิ่งเพิ่นเวลาผ่าตัดแล้วอีหยังแล้วนะคะทุกคนค่ะ โบสถ์ด้านหน้าก็สวยงามค่ะ โบสถ์ใหญ่สวยงามเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ ผู้คนออก กำลังออกไปหาทำงานทำการกันอีนี่ก็มาเดินคนเดียวนะคะทุกคน พวกนักเรียนก็กำลังไปโรงเรียนกันเป็นแถวเป็นแถวด้วยจักรยานนะคะทุกคนค่ะนี่แหละวิถีของชาวฮอลแลนด์นะคะ เช้าๆแบบนี้นะคะการใช้จักรยานเป็นเรื่องปกติค่ะ ทั้งคนปั่นไปโรงเรียนทั้งคนปั่นไปทำงานนะคะช่วงเช้าๆแบบนี้ค่ะ เมืองนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆเองนะคะทีแรกโตโต้ว่าจะหาเดิน เลาะแถวห้างแถวร้านแต่ตอนนี้มันก็คงยังไม่เปิดหรอกค่ะ9 โมงหรือ10 โมงกว่าไปแล้วถึงจะเปิดนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆค่ะไม่ใหญ่มากนะคะ หาเดินเลาะเมืองช่วงเช้าก็เลยเงียบหน่อยค่ะทุกคนค่ะ ห้างร้านยังไม่เปิดกันเลยนะฮะ นี่แหละค่ะย่านห้างร้านร้านเสื้อผ้าอะไรต่างๆก็คือย่านนี้นะคะ ยังไม่เปิดกันเลยฉันจะไปอยู่ยังไงคะอีกชั่วโมงครึ่งนู้นค่ะทุกคนค่ะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะสำหรับการผ่าตัดดวงตาของพ่อใหญ่นะคะ มาถึงตรงนี้เห็นอะไรกันไหมคะทุกคนค่ะ ที่โยกน้ำสมัยก่อนนะคะ ที่โยกน้ำสมัยเกือบพันปีที่แล้วเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็โบสถ์ใหญ่โบสถ์เก่าแก่ค่ะ โบสถ์แห่งนี้ แต่ก่อนโตโต้ก็เคยมาเที่ยวนะคะ เห็นแฟนบอกว่าอายุเป็นพันปีเหมือนกันค่ะ โบสถ์แห่งนี้ ใหญ่โตมโหฬารมาก เดี๋ยวพาเดินเข้าไปใกล้ๆตัวโบสถ์หน่อยนึงนะคะ แต่คิดว่าอีกหน่อยโตโต้ก็คงต้องเดินกลับแล้วค่ะทุกคนค่ะ คงต้องเดินไปรอในโรงพยาบาลนั่นแหละเผื่อเราอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ เพราะว่าห้างร้านแถวนี้อะไรก็ยังไม่เปิดกันเลยค่ะ ขออภัยเสียงลมด้วยนะคะ ถ้าเสียงลมแรงนะคะ นี่นะคะเหมือนป๊บนะคะ สมัยก่อนนะคะ รูปปั้นอันนี้แหละค่ะ เข้ามาใกล้ๆตัวโบสถ์นะคะ หินสำหรับสร้างโบสถ์นี้ก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับโบสถ์ใหญ่ใจกลางเมืองที่โตโต้อยู่เหมือนกันค่ะ นะคะ ตรงนี้รูปปั้นตั้งแต่ปี 1940 นู่นแหละค่ะ อันนี้คือย่านแถวๆโบสถ์นะคะ ด้านหน้าโบสถ์นะคะ นู่น คิดว่าคลิปนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนค่ะ โตโต้จะเดินกลับไปทางโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าห้างร้านก็ไม่เปิดซะเหลือเกินนะคะ เราก็เลยไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็หนาวเหลือเกินค่ะ ทุกคนค่ะ มาเดินกลางเมืองคนเดียวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะสำหรับเมืองนี้นะคะ เห็นอะไรก็จะถ่ายให้กันดูไปด้วยนิดหนึ่งนะคะ คลิปสั้นนิดบ้างยาวบ้าง สลับกันไปแล้วก็ช่วงนี้โตโต้ก็ไม่ค่อยสบาย ทั้งมาแฟนก็ไม่ค่อยสบายกันนะคะ เรื่องเมาท์มอยหอยสังก็อาจจะมีประปรายแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ